สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆ และท่านผู้ปกครองนะคะ วันหยุดยาวแต่การเรียนรู้ของเราไม่หยุดนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูมีกิจกรรมซีรีส์สิ่งต่างๆรอบตัวเด็ก มาให้เด็กๆทำในวันหยุดนะคะ หน้าที่ 10 ถึงหน้าที่ 11 นะคะสำหรับกิจกรรมซีรีส์นะคะ หน้าที่ 10 นะคะ กระเป๋านักเรียนของฉันนะคะ ให้เด็กๆเนี่ยนับจำนวนสิ่งของภายในวงกลมนะคะ แล้วเติมคำตอบลงในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้องนะคะ นักเรียนนับนะคะ ในกระเป๋าของเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ มีกี่ชิ้นส่วนนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 มีทั้งหมด 14 ชิ้นนะคะ ให้เด็กๆนะคะนำจำนวนตัวเลขที่นับได้นะคะ มาเขียนลงในช่องสีส้มเห็นไหมคะ เขาบอกว่าในกระเป๋ามีสิ่งของทั้งหมดจำนวน แล้วก็ชิ้นใช่ไหมคะ ให้เด็กๆเติมเลข 1 กับเลข 4 นะคะ ลงไปในช่องสีขาวเห็นไหมคะ ช่องสี่เหลี่ยมสีขาวนะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยเก่งมากนะคะ มีทั้งหมดกี่ชิ้นนะคะ 14 ชิ้นใช่ไหมคะ สุดยอดเลย เก่งมากเลยค่ะ นักเรียนต่อไปนักเรียนดูนะคะ ในช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างนะคะ กรอบสีส้มนะคะ นักเรียนดูนะคะ เขาถามว่าดินสอมีทั้งหมดกี่แท่งคะ 3 แท่งค่ะ เก่งมากเลย เขียนลงไปเลยนะคะ แล้วก็สมุดเล่มสีเขียวมีทั้งหมดกี่เล่มนะ 1 2 3 4 5 มีทั้งหมด 5 เล่มใช่ไหมคะ ใส่เลข 5 ลงไปค่ะ แล้วยางลบมีทั้งหมดกี่ก้อนคะ 1 ก้อนใช่ไหมคะ ใส่เลข 1 ลงไปนะคะ แล้วสมุดเล่มสีม่วง มีกี่เล่มคะ 1 2 3 4 มีทั้งหมด 4 เล่มใช่ไหมคะ ใส่เลข 4 ลงไปเลยค่ะ ปากกามีทั้งหมดกี่ด้ามคะ 1 ด้ามใช่ไหมคะ ใส่ลงไปนะคะ เลข 1 นะคะ หน้าที่ 11 นะคะ ของใช้ที่ต้องระมัดระวังนะคะ ฝึกคัดคำแล้วเลือกระบายสีภาพของใช้ที่อาจเกิดอันตราย หากใช้อย่างไม่ระมัดระวังนะคะ ภาพที่ 1 มีดนะคะ ภาพที่ 2 ปลั๊กไฟนะคะ ภาพที่ 3 กาต้มน้ำ ภาพที่ 4 ผ้าเช็ดหน้า ภาพที่ 5 รองเท้า แล้วก็ภาพที่ 6 กรรไกรนะคะ นักเรียนเลือกระบายสีภาพที่เป็นอันตรายนะคะ มีดนะคะ เป็นอันตรายนะคะ เมื่อเราใช้นะคะ เราควรมีผู้ใหญ่นะคะ ในการดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ ปลั๊กไฟก็เช่นเดียวกันค่ะ เราไม่ควรเสียบปลั๊กไฟเล่นด้วยตนเองนะคะ เพราะจะเกิดอันตรายกับตัวเรานะคะ เมื่อจะใช้นะคะ ควรบอกผู้ใหญ่หรือผู้ปกครองนะคะ ให้ใช้ให้ทำให้นะคะ เราจะได้ปลอดภัยนะคะ กาต้มน้ำก็เช่นเดียวกันค่ะ เมื่อมันร้อนนะคะ แล้วเราไปโดนนะคะ อาจจะลวกมือหรือลวกสิ่งต่างๆที่เรา เข้าไปใกล้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นควรบอกผู้ใหญ่ทุกครั้งหรือผู้ปกครองทุกครั้ง ไม่ว่าเราจะทำอะไรนะคะ ผ้าเช็ดหน้านะคะ ก็เป็นผ้าเช็ดหน้าไม่มีอันตรายอะไรนะคะ รองเท้าก็ไม่มีอันตรายอะไรนะคะ แต่ก่อนที่จะใส่นะคะ เราถอดวางไว้ใช่ไหมคะ เราควรดูนะคะ ว่าจะมีแมลงหรือสัตว์มีพิษอะไรไปหลบซ่อนอยู่ในรองเท้าเราหรือไม่นะคะ เราควรเขย่าหรือทำความสะอาดด้วยนะคะ ก่อนที่จะนำมาใส่ทุกครั้งนะคะ กรรไกรนะคะ กรรไกรก็เป็นอันตรายนะคะ เราควรใช้อย่างระมัดระวังนะคะ เราควรมีผู้ใหญ่หรือผู้ปกครองนะคะ ช่วยดูแลเราขณะที่เราใช้นะคะ เพราะมันจะเกิดอันตรายกับเราได้นะคะ ค่ะสำหรับกิจกรรมซีรีส์หน้าที่ 11 ก็จบลงเพียงเท่านี้แล้วนะคะ พบกันใหม่นะคะวันที่ 30 นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ อย่าลืมรักษาสุขภาพของตนเองดูแล สุขภาพของตนเองด้วยนะคะ หมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ ออกนอกบ้านนะคะ ก็สวมแมสให้เรียบร้อยนะคะ สวัสดีค่ะ